ลูกของคุณแม่จะมีพัฒนาการช้าหรือไม่เราสามารถเช็คพัฒนาการของลูกได้นะคะ ซึ่งในสมุดสีชมพูเล่มนี้นะคะ คุณแม่สามารถเช็คได้ อย่าวิตกกังวลนะคะ ว่าลูกเราจะพัฒนาการช้าไปไหม สามารถตรวจเช็คได้เลย ซึ่งในสมุดสีชมพูเล่มนี้นะคะ พัฒนาการของลูกเนี่ยเขาให้เราตรวจเช็คได้เลยตั้งแต่แรกเกิดจนถึงลูกอายุ หก ปีค่ะ ตัวยกตัวอย่างเช่นนะคะ ในส่วนของพัฒนาการลูกนะคะ ก็คือเด็กแรกเกิดนะคะ อันนี้คือในเรื่องของการเคลื่อนไหว เด็กเนี่ยจะสามารถนอนคว่ำแล้วก็ยกศีรษะ แล้วก็หันไปข้างใดข้างหนึ่งได้อ่า อันนี้เป็นพัฒนาการในเรื่องของการเคลื่อนไหวนะคะ สำหรับพัฒนาการด้านของกล้ามเนื้อมัดเล็กนะ หรือว่าพวกเรื่องสติปัญญานะคะ ก็คือมองตามนะคะ ถึงกึ่งกลาง เช่นเอาอาจจะแขวนโมบายไว้นะคะ เด็กก็คือมองตามโมบายได้ได้นะคะ จนถึงประมาณกึ่งกลางตัวของตัวเอง ส่วนพัฒนาการด้านการเข้าใจภาษานะคะ เด็กเขาจะมีการถ้าเราพูดคุยนะคะ หยอกล้อหรือว่าพูดจ้าเอ๋เนี่ย เขาจะมีการสะดุ้งหรือเคลื่อนไหวร่างกายเมื่อได้ยินเสียงพูดนะคะ ระดับเสียงเนี่ยก็จะปกตินะคะ ถ้าเราพูดในระดับเสียงปกติเนี่ย เขาก็จะมีการสะดุ้งนะคะ หรือว่าโต้ตอบนั่นเองค่ะ ส่วนพัฒนาการด้านภาษาสำหรับเด็กแรกเกิดนะคะ เขาจะส่งเสียงอ้อแอค่ะ เมื่อเราพูดคุยจ้องหน้าสบตา อ่ะ พูดคุยด้วยทำปากด้วย เขาจะอ้อแอตามเรานะคะ นี่คือเด็กอายุหนึ่งเดือนนะคะ ส่วนพัฒนาการด้านการช่วยเหลือตัวเองนะคะ เด็กจะทำอะไรได้บ้าง ก็คือการมองหน้านะ จ้องหน้า เพราะฉะนั้นเวลาเราทำหัตถการหรือทำ อ่า กิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้กับลูก อ่า การให้นมลูกหรือเปลี่ยนผ้าอ้อมหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ควรที่จะจ้องหน้าลูกด้วย นี่คือตัวอย่างพัฒนาการของลูกนะคะ ในสมุดสีชมพูเล่มนี้ คุณแม่สามารถไปประเมินได้นะคะ บางคนสงสัย เอ๊ะ ลูกเราพัฒนาการช้าไหม พูดช้าไปไหม นั่งช้าไปไหมนะคะ เดินช้าไปไหมนะคะ เราสามารถเปรียบเทียบได้เลย เพราะว่าในสมุดสีชมพูเล่มนี้นะคะ พัฒนาการของลูกจะมีให้ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง หก ปี แล้วก็มีพัฒนาการด้านต่างๆให้ครอบคลุมครบถ้วน หากเราประเมินแล้วนะคะ เราไม่แน่ใจสงสัย เอ๊ะ ช้านะ ช้าเกินไปไหม ก็ควรนำลูกนะคะ ไปพบคุณหมอหรือว่าไปปรึกษาคุณหมอนั่นเองค่ะ